สวัสดีครับเพื่อนๆคนเลี้ยงนก Forpus และที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงนกทุกคนนะครับ นี้เป็น แม่ คอกนี้นะครับ เป็น Fallow Pied American White Split Pastel นะครับ นี่เป็นลูก นี่ถ่ายเมื่อวานนะครับ อันนี้ฟักมาแล้วประมาณ5ตัวคอกนี้มี6ตัว มีเชื้อทั้ง6นะครับ นี่ฟักมาแล้ว5ก็ค่อนข้างห่วงลูก แต่ดีที่เวลากวนนางแล้วนางไม่ทำร้ายลูกเนาะ โชคดีตรงนี้ คอกที่แล้วได้ American White กับ Pied Blue มานะครับ นางก็จะดุๆหน่อย ยังไม่ได้ลูก fallow จากนางเลยนะ แต่นางเป็น fallow นะ อันนี้เป็นคอกที่2แล้วเนาะ น้องก็ เลี้ยงลูกเป็นละ อันนี้ถ่ายวันนี้ล่าสุด นะครับ เปิดรังมาก็จะพองเลย ดุ สุดๆ วันนี้ก็ฟักครบทั้ง6ตัวเนาะ ปลอดภัยดี อันนั้นเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้เป็น American White พ่อแม่ตัวผู้จะเป็น dilute turquoise ครับ ทั้งคู่เลย แต่ลูกหลุดมาเป็น American White เห็นไหมตัวเล็กปากขาวๆนั้น ตัวนั้นเพิ่งฟักเลยครับ น่าจะเพิ่งฟัก ไม่ถึงชั่วโมงนะ เพราะเปลือกไข่ยังอยู่เลย เห็นไหม ปากน้องจะเป็นสีขาว เดี๋ยวนกชุดนี้ผมจะเก็บซะส่วนใหญ่เนาะ อาจจะปล่อย จำนวนน้อย ครับ เพราะว่าจะเอาไว้ทำ จะเข้ากับอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งจะเป็น พายโคบอลต์ จับลูกชนกันก็จะทำเป็น อเมริกันโคบอล ถ้าติดเป็น pied American cobalt ก็ดีครับ แต่ แน่ๆก็น่าจะมี American cobalt พอร์ต เอ้ย split fallow split dilute split fallow พอร์ตพาสเทลด้วย เพราะว่า ตัวแม่เขาก็มีเชื้อพาสเทล ส่วนฝั่งนู้น ตัวพ่อเขาก็มีเชื้อพาสเทล ก็จะเป็นพอร์ตพาสเทล เนาะใช่ไหม น่าใช่สิ นี่เป็นรุ่นลูกเนาะ เดี๋ยวรุ่นหลานก็ รอดูเนาะ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ช่วงนี้นกพายกำลังมาแรงเนาะ ไม่รู้ว่าทำไมกระแสแรงมากเลย ราคาเริ่มขึ้นอีกแล้ว ทีแรกราคาถูกลงมาละ ทีนี้ราคาเริ่มขึ้นละ ก็ไว้เท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ